สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่ 26 กันยายนนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำ all time high เรียบร้อยไปหลายรอบแล้วนะครับจากปัจจัยในเรื่องของการลดดอกเบี้ยและในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ส่งผลเหมือนมีแนวโน้มจะชะลอตัวลง นะครับส่วนบ้านเราก็มีประเด็นในเรื่องของตัว ทองคำด้วย นะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นทองคำ ที่ซื้ออย่างเป็นทองคำแท่ง ทองคำที่อยู่ในร้านทั่วไปหรือทองกระดาษหรือทองฟิวเจอร์พวกนี้ถ้าเป็นทองฟิวเจอร์ก็คือ ไม่มี มูลค่าไม่ได้ทองจริงเราซื้อขายก็คือเน้นทำกำไรส่วนต่างของราคา นะครับหรือว่าที่เราเทรดกันก็เช่นเดียวกัน นะครับอย่างตัว XAUUSD เนี่ยก็เป็นเทรดสัญญาซื้อขายว่ามองว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงก็คือทำกำไรจากส่วนต่างราคาแต่มันจะมีประเภทที่สะสม เรื่องของการออมทองหรือเป็นเรื่องของการซื้อทองถ้าเป็นทองรูปพรรณ นะครับมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ทองอันนี้ต้องระวังในเรื่องของ การรับซื้อคืนเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นรูปพรรณ อย่างเช่นเป็นแหวนหรือเป็นสร้อยอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ราคาอาจจะตกหรืออาจจะโดน หัก ต่ำกว่าราคาตลาดได้ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ใครอยากลงทุนทองคำนะครับก็อาจจะซื้อเป็นทองกระดาษก็ได้หรือว่าจะเป็น ทองแท่งที่ได้รับความนิยมจากสมาคม เพิ่มเติมหรือถ้าเกิดอยากเก็งกำไรลงทุน ก็เทรด ผ่าน Exness ก็ได้ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะไปพูดคุย รายละเอียดแยกเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง นะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟ ทองคำก่อน นะครับตอนนี้เป้าเนี้ยเราคุยกันมาตั้งแต่รอบก่อนนะครับ ก็ถึงทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรามีเป้าใหญ่ ที่เราคุยกันเห็นไหมที่เราทำคุมตัวดำไว้เนี่ย ตอนนี้ก็คือขึ้นมาทดสอบแล้ว นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่อด้านใน นะครับก็เดี๋ยวใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่อยากจะ เทรดทองคำเทรด Crypto เพิ่มเติมนะครับก็เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาและเลื่อนมาด้านล่างจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้ ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จะเป็นกลุ่มไว้อัปเดตแผนมุมมองการเทรดทองคำ Crypto อย่างเงี้ยนะครับใครอยากได้ข้อมูลที่อัปเดตนะครับเพราะว่าในเพจกับในเพจเนี่ยจะไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับใครที่สนใจอยากได้เพิ่มเติมก็ถ้าเข้ามาสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับแอดมินดู แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดนะครับฟังแล้วอยากจะลองเทรดทองหรือว่าลงทุนทอง นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง โบรกเกอร์ Exness นะครับ ก็มีให้เลือกนอกจากทองแล้วก็มีทั้ง Crypto หุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นยุโรปก็มีสินค้าให้เลือกเทรดค่อนข้างหลากหลายแต่ความเสี่ยงก็จะสูงกว่าว่า ถ้าเป็นหุ้นยังได้ปันผลนะครับถ้าเป็นทอง ซื้อทองคำก็ยังได้ตัวทองคำจริงแต่นี้จะเป็นรูปแบบของสัญญาซึ่งจะต้องใช้การทำกำไรจากส่วนต่างของราคาซึ่งแปลว่าคุณจะต้องมีความรู้เรื่องกราฟ ในระดับหนึ่งนะครับถึงจะทำกำไรจากตรงนี้ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบออกก่อนนะ เราเปิดไปดู time frame month นิดนึงนะครับ ลบออกก่อน time frame month เนี่ยค่อนข้างสวยงาม สำหรับฝั่งขาขึ้นเลยนะครับซึ่ง ขึ้นมานี่ก็พอๆกับ ถ้าเราสังเกตไหมเหมือนกับแท่งเดือนเนี่ย ใกล้เคียงกันแล้วนะและพอเผลอดูจากสายตาเนี่ยเหมือนจะยาวกว่าเลยนะ เหมือนจะยาวกว่าเพราะฉะนั้น ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ดีเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราตามภาพใหญ่เราตามเคสของ ไม่แน่ใจว่าภาพใหญ่จะขึ้นเป็นขา5หรือขา A อันนี้เรายังไม่ได้สนใจเราสนใจโครงสร้างภายในของชุดนี้ทั้งชุดนะครับซึ่งเรามองว่าเป็นอะไรครับก็คืออาจจะเป็นขึ้น1นะครับหรือ A ตอนนี้กำลังย่อ2หรือ B กำลังขึ้น3หรือ C ซึ่งตอนนี้ อยู่ในขอบเขตของขา C อยู่เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเป็นขา C ก็ความยาวอยู่ประมาณไม่เกิน 160.8% วัดคร่าวๆตอนนี้อยู่ประมาณ 100% นิดละเกินไปนิดนึงแล้วแต่ขอบเขตของขา C เนี่ยไปได้ถึงนู้นเลย25อาทุเรียน 3,255 เหรียญ อันนี้คือขอบเขตถ้าสูงกว่านี้น้ำหนักจะตกไปที่ Impulse ทันทีหรือ 3x ทันทีซึ่งถ้าดูในรูปแบบโครงสร้างราคาตัวนี้บริบทของการเก็บของด้วยถ้าเก็บของใช้เวลาประมาณกี่ปีเนี่ย ก้อนนี้ใช้เวลา 2021 22 23 ประมาณเกือบ3ปีนะ ถึงขึ้นมาตรงนี้ ก็แปลว่าก็มีโอกาสนะที่อาจจะไปถึงโซนด้านบนก็ได้ถ้าตรงนี้เป็น ขา 3x หรือขา C นะครับแต่สิ่งที่บอกก็คือโครงสร้างด้านในตรงนี้จบหรือไม่จบเราก็มาไล่ดูตรงนี้ ขา 3 ขา C ที่เราตามอยู่เรามองว่าตรงเนี้ยโครงสร้างด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็น3หรือ C เนี่ย ในเคสที่1เนี่ยในเคสที่2ที่เราย่อยลงมาดีกรีที่2เนี่ย เราก็มองว่าตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น1ย่อขึ้น2นะครับแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในขึ้น 3x ซึ่ง 3x เนี่ยยังไปต่อได้อยู่ นะครับยังไปต่อได้อยู่ซึ่งตอนนี้เราย่อยออกมาขึ้น 3x ตอนนั้นถ้าเราไล่มาดีกรีที่3น่าจะเป็นขา5หรือขานอนถ้าเกิดใครจำได้ ก็จะเป็นเคสของอะไรครับ สีฟ้าซึ่งอาจจะเป็นอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าดูด้วยสายตา segment ที่5น่าจะยาวกว่า segment ที่3แล้ว เดี๋ยวลองวัดเช็คนิดนึงก็ได้ครับ ลองยกขึ้นไปเทียบดูครับ ถ้าดูตอนนี้ยังไม่ยาวกว่านะ segment ที่3เนี่ย ยาวประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้นไปเทียบ segment ที่5ก็ ถ้ายาวกว่าต้องเกิน2751นะครับแต่ตอนนี้ขอบเขตของ wave 5ที่ดีเนี่ย ที่เรามองว่าตรงนี้เป็นขึ้น1ขึ้น2สีฟ้าขึ้น3สีฟ้าขึ้น4สีฟ้า แล้วขึ้น wave 5เนี่ยตอนนี้น้ำหนักของ wave 5เนี่ย ผมมองว่าน่าจะน้อยแล้วนะตอนนี้น้ำหนักไปตกไปที่ non เพราะนั้นมีโอกาสที่จะไปทดสอบ2752อีกโซนหนึ่งได้นะครับ2652เพราะนั้นภาพใหญ่ภาพระยะกลางขาขึ้นยังคงได้เปรียบ นะครับเดี๋ยวไปดูว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยมันจะมีการย่อ ก่อนไหมหรือว่าไปต่อเลยถ้าย่อเนี่ย ก็ให้ระวังด้วยเพราะว่าโครงสร้างตรงเนี้ยมัน ยังเป็นขา5ได้อยู่นิดๆนะ หรือว่าอาจจะเป็นการย่อของขา B ก็ได้กรณีที่เป็นนอน เพราะฉะนั้นถ้ามันย่อก็เดี๋ยวดูต่อถ้าย่อน้อยก็ยังลุ้นเคสสีฟ้าที่ไม่จบก็คือขา B ถ้าตรงนี้เป็นขา A ขา B ขา C ขา X เนี่ยขา A เดี๋ยวก็ลุ้นย่อ B นะครับถามว่า A จบตรงนี้ได้ไหมจบได้เลยเช่นเดียวกันหรืออาจจะไปต่ออีกนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวย่อ B แล้วไป C ต่อแปลว่า 3x สีชมพูเนี่ยอาจจะไม่จบแต่ถ้าเกิดขาเยอะเมื่อไหร่ 3x สีชมพูจบก็จะมี4ขึ้น4รองรับอีกนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยถ้าจะซื้อใน spot หรือทองคำแท่งเนี่ยผมรอดูสถานะขึ้น4ซึ่งตอนเนี้ย ยังไม่เห็นสัญญาณแต่ต้องยอมรับก่อนว่า คุณอาจจะไม่ทัน รอบนี้นะครับถ้าไม่ไล่ราคานะครับ เพราะถ้าย่อมา4เนี่ยมันยังไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็น4จริงๆนะระวังภาพใหญ่พักตัวด้วย นะครับแต่ยังไงภาพขาขึ้นยังพอลุ้นต่อได้ก็ค่อยๆแกะไปทีละ step แล้วกัน ทีนี้เราก็เลยมาตามชุดนี้ต่อ นะครับตรงนี้ตามเป็นขา A นะครับก็คือ สีฟ้าก็คือ A B C X A จุดเริ่มต้นของขา X ก็คือ2286เรา drop ไปดูโครงสร้างด้านในหน่อย นี่ที่3เราได้แล้วขา X เคสที่4ดูวีครับ2286คือจุดเริ่มต้นของขา X ที่ขึ้นขา A ในชุดที่ขึ้นขา A เราก็เลยไล่ต่อว่าตรงเนี้ย มัน ตอนนั้นเรามองว่าจะเป็นแค่โครงสร้างของนอนไหมจำไม่ได้แล้วนี่คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ขึ้น segment ที่5แต่ตอนเนี้ยมันขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วขอบเขตของตรงเนี้ยมันเปลี่ยนแล้ว แต่ว่า มองได้2เคสนะถ้าแบบโหดๆเลยนะถ้าตรงนี้เป็น running valuation นะ ตรงนี้คือขึ้น1ตรงนี้คือขึ้น2นะ เนี่ยเราอาจจะเป็น A B C D E แบบนี้ เป็นริมอย่างนี้แล้วจบแล้ว2ตรงนี้ลุ้น 3x ได้นี่คือเคสที่1อันนี้คือเคสที่โหดๆเลยนะ ก็คือขึ้น 3x แปลว่า upside ยังมี upside ยังมีถ้าขึ้น 3x เนี่ยลองวัดคร่าวๆครับ ก็จะไปนู่นเลยสูงกว่าที่เรา mark อีกนะครับแต่นี่คือ การคาดการณ์นะเดี๋ยวเราดูมุมมองอื่นเพิ่มเติมด้วย ทีนี้ในมุมมองอื่นเพิ่มเติมถ้าตรงนี้ไม่ได้โหดขนาดนั้นก็คืออะไรครับ ผมมองได้อีกเคสหนึ่งก็คือตรงเนี้ย ถ้าไม่ใช่ impulse เป็นเคสของ non ก็มองว่าตรงนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4แต่ segment ที่5นี่ค่อนข้างยาวยาวไปเท่าไหร่ละ1 2เดี๋ยวขอเทียบก่อน ยาวไปพอสมควรนะ ยาวไปพอสมควรแต่เต็มที่ไม่เกิน2741ก็คือ168ของชุดนี้ก็คือ2712ก็ตีซะ แนวต้านประมาณ 2,700 ขึ้นไป เป็นโซนที่มีนัยยะของรอบนี้พอสมควรแล้วก็ แต่ว่าชุดเนี้ยถามว่าจบถ้าเป็นเคสที่2นะเป็นเคส non เนี่ย ไอเคสที่1เนี่ยคือขึ้นต่อค่อนข้างแรงอันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึง สักเท่าไหร่ส่วนเคสที่2เนี่ยมันจะมีการย่อ ได้เพราะว่าอะไรครับตรงนี้ถ้าเป็นเคส non ก็คือ ตรงนี้มองว่าเป็นขา A ขา B ขา C ขา X ขา A นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีย่อ B แล้วมีจะมี C แปลว่า ในระยะสั้นอาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้ นะครับถ้าเป็นเคสของ non นะครับเคสของ non ก็คือจะเป็นการย่อหรือพักตัว อยู่ที่ว่าขา A จบไม่จบนะครับ A จบเมื่อไหร่ก็คือจะแปลงเป็นขา B A B C X A อยู่ที่ว่าขา A จบไม่จบ ทีนี้ในส่วนของโครงสร้างของเคสที่2เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูว่า เป็นเคสไหนดี เท่าที่ดูนะครับเหมือนมันจะมีถ้าจะเพิ่มไอเดียของเคสที่3ความแตกต่างก็คือที่ผมพูดเนี่ยคือขอบเขตแค่นั้นเองที่เอามาเปรียบเทียบ นะครับทั้ง3เคสเนี่ยมันเป็นในทิศทางขึ้นหมด นะครับแค่เคส1เนี่ยไปแรง ไปแรงไปแรงอาจจะเขียน target ไว้ได้ก็ได้อ่ะผมเขียนไว้ก่อน เคสที่1ไปได้ถึงเท่าไหร่ครับถ้าเป็น running valuation อย่างน้อยๆก็คือ2789 2742ผมเขียนไว้ก่อน target ที่1 2789 ทีนี้ในมุมมองของเคสที่2ที่เป็นแค่ขา B เนี่ยมันจบตรงนี้ก็ได้แปลว่าเคสที่2เนี่ยแค่ระวังการย่อ ของ B เดี๋ยวเราไปตามต่อมันมีโอกาสที่ลูปของ A จะครบไหมนะครับส่วนเคสที่3รวบสวิงเลยก็คือมองว่า ก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ย เป็นชุดเดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นขา A ขา B เนี่ยขา B แล้วก็ขา C แบบนี้เป็นโพลีแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เป็น segment ที่1นะครับตรงนี้เป็น segment ที่2ขึ้น segment ที่3แบบนี้จะเป็น A หรือ1ตรงนี้2หรือ B ตรงนี้ก็ขึ้น segment ที่3เพราะฉะนั้นเราวัดขอบเขตของชุดนี้หน่อย อันนี้คือไอเดียที่3นะก็คือการขึ้น ขา3หรือขา C ถ้าขา3ขา C ตอนนี้ก็คือถึง target แล้วแหละ2669เนี่ยก็คือพร้อมย่อเพราะฉะนั้นเคสที่2เคสที่3ให้ระวังนะมันจะมีการย่อได้ทั้งคู่นะ ก็ไปแยกกันอีกทีหนึ่ง B ย่อได้ไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าเป็น3หรือ C ก็อาจจะย่อได้เยอะกว่าหน่อยนะครับเคสที่3เนี่ยย่อได้เยอะกว่าเคสที่2นะเพราะ B เนี่ย จริงๆก็ใกล้เคียงกันแหละใกล้เคียงกันแหละ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วว่ามันจะเป็นเคสอะไร ให้รู้หน้าตาเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรามาตามชุดนี้ต่อตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือโครงสร้างตรงนี้อาจจะเป็นการแยกของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จุดเริ่มต้นของชุดเนี้ย ที่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่เห็นการพักตัวนะครับก็คือจุดเริ่มต้นที่ชุดนี้ ประมาณเท่าไหร่ครับ2471นะจุดที่ย่อลงมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม mark ปิดชุดนี้ไว้นิดนึง2471แล้วก็ชุดนี้ที่ย่อลงมาตรงนี้เป็นโครงสร้างภายใน เป็น segment ที่1 segment ที่2 2286คือขา x ตอนนี้คือขึ้นขา x ขา x 2286 x จบเพื่อขึ้นขา A ตรงนี้ต้องเขียนเป็นขา A สิ เป็นขา A แล้วก็ x ขึ้น A แล้วในส่วนของขา A ก็อาจจะมีอะไรครับ เดี๋ยวผมขอดูมันอีกรอบหนึ่ง scale degree หลุดนิดนึง 3หรือ 4 พอ3หรือ 4 ตัวนี้เป็น segment ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3โอเคพอเป็นขึ้น3 A B C X A โอเคเป็นขา A ขา A อยู่ที่2286 2286 W week ดู week เราก็เลยมองว่าตรงนี้เป็น segment ที่1อาจจะเป็นคลื่น3ก็ได้ในดีกรีที่4หรืออาจจะเป็นขา C ตรงนี้แยกออกมา3เคสที่ผมเขียนเมื่อสักครู่นี้ นะครับแล้วก็เพื่อมาดูดีกรีที่5นะครับ ดีกรีที่5ซึ่งมันจะแยกเป็น B ก็ได้หรือแยกเป็นอะไรที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ก็เลยมาตามชุดนี้จุดเริ่มต้นที่2471นะครับ W time frame day 2471ทีนี้พอมาเทียบโครงสร้างราคาเนี่ย พอดูจาก day เนี่ย ไอโครงสร้างที่ผมเขียนไว้3เคสเนี่ย ก็คือเคสที่1คืออะไรครับ การขึ้นเป็นในรูปแบบของnon เนี่ย ทีนี้พอดูโครงสร้างราคาตรงนี้ไซส์ใหญ่กว่าตรงนี้เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นคนละชุดขึ้นกันได้แปลว่าอะไรครับตอนนี้เราอาจจะอยู่ใน segment ที่1 segment ที่2อยู่ใน segment ที่3ได้เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมได้ละพอดูโครงสร้างด้านใน ขา A เนี่ยจุดเริ่มต้นที่2286เนี่ยตรงนี้คือขา A ใช่ไหม แล้วก็ชุดสีฟ้าเนี่ยเราได้แล้วว่าตรงนี้เป็นคลื่น1ตรงนี้เป็นคลื่น2นะครับแล้วก็ตัวนี้กำลังอยู่ในคลื่น 3x นะครับตอนนี้เราได้แล้วก็คือขา A เนี่ยอยู่ใน 3x สีฟ้า 3x สีฟ้าเนี่ย มันยังมีแยกของเขาอีกนะเพราะว่าตรงเนี้ย เป็นกรอบใหญ่กว่าก้อนนี้ โอเคก้อนนี้จะเด่นในเรื่องของระยะเวลาก็จริงแต่ผมมองว่าระยะทางมันน้อยเกินไป มันเป็นคลื่นย่อยของ 3x ได้พอเป็นคลื่นย่อยของ 3x ได้อาจจะมีเคสสีดำก็คือตรงนี้อาจจะเป็น คลื่น1ของ 3x คลื่น2ของ 3x แล้วตรงนี้ก็คือ 3x ของ 3x อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะมีพักคลื่น4เพราะฉะนั้นถ้า 3x จบในดีกรีที่5ระวังเคสของคลื่น4ถ้า4จบมันจะมีโดมิโนมาพักคลื่น4ใหญ่แต่ A ยังไม่จบนะครับ แล้วค่อย A ค่อยจบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าดูจากโครงสร้างนะ A ลุ้นไปต่ออยู่ที่ว่าจะย่อมาเป็นเคส4สีดำหรือว่า4สีฟ้า นะครับถ้า4สีดำย่อไม่เยอะแล้วไปต่อแต่ถ้าย่อลึกของเคสสีดำก็ ขอบเขตผมมองว่าน่าจะเอาใกล้เคียงกันก็ประมาณนี้ นี่ชุดเหมือนชุดนี้ก็อาจจะประมาณตีซะ50เหรียญน่าจะประมาณนี้ นะขอบเขต ของสีดำนะ แต่ถ้าเกิดว่า มากกว่า50เหรียญเนี่ย ตรงนี้มันเท่าไหร่120เหรียญเนี่ยจะเข้าเคสสีฟ้าส่วนถ้ามากกว่านี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นเคสของ A จบอ่ะผมตีขอบเขตไว้ละ ทีนี้โครงสร้างตรงนี้ ใน segment ที่3สีดำเนี่ย3สีดำจะจบไม่จบเนี่ย ไล่ดูต่อครับ ในชุดสีดำโครงสร้างของราคาอยู่ที่ 2471 มีการแบ่งท่อน ตรงนี้อาจจะเป็น triangle ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างแยก อาจจะเป็น A B C นะครับ ระวังเป็น X นะขึ้น A ได้อีกนะ ถ้าขึ้น A นี่คือ upside เปิดเลย แต่ตรงนี้ยังมองค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นในดีกรีที่ 4 ผมเขียน 3 ดีกรีที่ 5 ผมเขียน 3x 3 ไปก่อน 3x สีดำอาจจะยังไม่จบเดี๋ยวผมขอตีกรอบนิดนึง 3x สีดำโครงสร้างตรงนี้ชุดที่ 1 ชุดที่ 2ขอดูวิอีกรอบหนึ่งนะตรงนี้ชุดนี้คือ segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 ชุดสีดำตรงนี้มีโครงสร้างย่อยนะครับ ก็คืออาจจะเป็น A B C แล้วตรงนี้อาจจะอยู่ในขา x แปลว่าถ้า x ตรงนี้อาจจะกินเวลาใกล้ๆกับก้อนนี้ อาจจะย่อได้ประมาณหนึ่งผมมองว่าอาจจะลุ้นไปต่อนะครับ 3x ในกีที่ 6 ก็คือ x สีดำตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับ ก็คืออาจจะขึ้นมาเป็นขาA แรกนะครับหรือ x อาจจะจบตรงนี้แล้วไปต่อเลยก็ได้ ถ้าไปต่อเลย upside ในการขึ้นก็จะเปิดนะครับกรณีที่ปิดตรงนี้เป็นแค่ขา x นะ ก็อาจจะพักแค่นี้ แล้วไปต่อเลยก็จะเป็นนูนโซนด้านบน 2723 ก็ตีว่ามีโอกาสถึง 2,700 ถ้าเป็น x นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น x ที่ส่วนตัวแอบมองว่าน่าจะเป็น x ที่ยังไม่จบ มองว่าตัวนี้คืออะไรครับ อาจจะเป็นแค่ขา แต่ต้องให้วันนี้ไม่ปิดเขียวด้วยนะ หรืออาจจะเป็นแค่ขาแรกแบบเนี้ยอันนี้พอลุ้นได้เพราะไซส์ตรงเนี้ยยังไม่ได้ใหญ่มากนึกภาพออกไหมมันพักแค่นิดเดียว segment ที่ 1 segment ที่ 2 ขึ้น segment ที่ 3 ใน segment ที่ 3 ก็มี segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3กำลังลุ้น segment ที่ 4 ขึ้น segment ที่ 5อ่ะทีนี้พอเราไล่แบบนี้ผมมองพอมองออกแล้วก็คือ ตรงนี้เรามองว่าเป็นอะไรครับ 3x สีฟ้าสรุปแล้ว 3x สีฟ้า 3x สีฟ้า แล้วก็ตรงนี้เป็นขึ้น 1 ขึ้น 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้เราวัดแล้วว่ามันได้ขึ้นขยายไหม ยังไม่ถึงเพราะนั้น2698เนี่ย อาจจะถึงโครงสร้างของ 3x ชุดนี้ก็ได้ นะครับ2698 2,700นั่นเป็นโซนแนวต้านที่เราเล็งไว้แล้วแหละ แล้วก็ภาพระยะสั้นนะครับในเคสสีดำ นะครับตรงนี้มันก็จะมีเคสสีดำขึ้นมา ก็คือขึ้น1ขึ้น2อีกแล้วก็ตรงนี้เป็น 3x สีดำ นะครับหรืออาจจะเป็นขา C ก็ได้นะครับ หรือ C ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็น C หรือเปล่าเขียนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ โครงสร้างด้านในของชุดสีดำนะครับก็จะมีชุดสี เหลือง สีเหลืองเนี่ยก็คือโครงสร้างของชุดสีดำเนี่ยมองคร่าวๆก็คือตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่1 segment ที่2นะครับ อันนี้กำลังอยู่ใน segment ที่3นะครับซึ่ง3เนี่ยอาจจะพักตรงนี้นิดนึงก็ได้นะแล้ว4จบตรงนี้ไว้หรือเปล่าแล้วกำลังขึ้น segment ที่5แต่ว่าถ้าเกิดว่าสีเหลืองครบ loop มีโอกาสที่3หรือ4สีดำจะพักอาจจะพักอย่างน้อยๆก็ประมาณเนี่ย20-50 เหรียญ นะครับสำหรับการเล่นสเกลของการ short รอบนี้ถ้าโชคดีได้เคสสีฟ้าก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะนั้นผมมองว่าโซนแนวต้านนะถ้าราคาขึ้นมาเนี่ยกรอบราคาเดี๋ยวผมขอเจาะไปดูชุดนี้ก่อน ของ time frame 4 ชั่วโมง ของ time frame 4 ชั่วโมงกรอบราคาของชุดนี้ ถ้าเราวัดคร่าวๆนะครับ ชุดนี้ก็ถึง target แล้ว แล้วก็กำลังขึ้นชุดใหม่ถ้ามันยังไม่ใช่ชุดใหม่อาจจะแยก segment ให้ใกล้เคียงกับชุดนี้ ให้ใกล้เคียงกับชุดนี้ซึ่งตอนนี้ แรงขายก็ถือว่ายังน้อยอยู่1 segment 2 segment segment ที่3 segment ที่3พอดู4ชั่วโมงมี1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้ segment ที่4กำลังลุ้น segment ที่5เพราะนั้นส่วนตัวนะมองว่าถ้าขึ้นมา new high เนี่ยแล้วมีแท่งกลับตัวผมมองว่า มีโอกาสย่อหรือพักตัวสักรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น กรอบในการเทรดนะครับถ้าไม่ได้ break high นะครับไม่ได้ break high แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้ขาเนี่ยที่แยกออกมาเนี่ย segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เนี่ยตรงนี้อาจจะแยกมาเป็นแค่อาจจะเป็นขา A ขา B แล้วอาจจะมีขา C สักขาหนึ่งแล้วค่อยขึ้นเนี่ยไซส์จะใกล้เคียงกับตรงนี้โทษทีครับไซส์อาจจะใกล้เคียงกับชุดนี้ถ้าเป็นชุดเดียวกันก็คือประมาณเนี้ย โทษทีครับเพราะฉะนั้นไซส์เนี่ยอาจจะย่อมาให้ใกล้เคียงกับชุดนี้ นับในการย่อหรือพักตัว segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ลุ้น segment ที่5เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ขึ้นต่อผมก็เลยมองว่าโซนแนวต้านตรงนี้ ประมาณ 2667ถึง2675ถ้าขึ้นมาชนแล้วไม่ผ่านมีโอกาสย่อเลยพักตัวได้สักรอบหนึ่งนะครับแต่ให้ระวังนะถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างของ segment ที่5มันไปต่อได้ถึง2286ถึง2296เพราะฉะนั้นตรงโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่ต้องระมัดระวังอันนี้จะเป็นโซนที่อาจจะเป็นการขึ้นของขา5หรือ cycle ใหม่อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นขา short ถ้าจะ short เนี่ยผมมองว่าหรือ sell เนี่ยผมมองว่า MMDD ผมมองว่าพอมีลุ้นนะ2โซนนี้อาจจะลุ้นย่อหรือพักตัวนะครับส่วนถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาแล้วไม่หลุดโซนสีเขียว ถ้าโซนสีเขียวตรงนี้2649 2655เนี่ยก็จะลุ้นเป็นเคสของ segment เดียวกันนะที่อาจจะเป็น segment ที่4ลุ้นขึ้น segment ที่5ได้นะครับมันจะพักตัวใกล้ๆกันกับชุดนี้นะครับชุดนี้หรือกับชุดนี้นี่ก้อนนี้อาจจะใกล้เคียงกันผมมองว่าเนี่ยกรอบเนี่ยลุ้นได้แต่ถ้าต่ำกว่าสีเขียวแล้วลงมาถึงสีน้ำตาลเนี่ยอันนี้ให้ระวังนะต้องมาดูในภาพใหญ่ทีหนึ่งโครงสร้างอาจจะเสียแต่ถามว่าลงมาได้ไหมลงได้เพราะฉะนั้นขา buy เนี่ยผมว่ารอรับดูที่โซนนี้2649 2655แล้วก็2635 2641เป็นโซนรับที่น่าสนใจถ้าหากว่าราคาชนตรงนี้แล้วย่อลงมาแต่ถ้าหน้างานตอนนี้อาจจะรอดูหน้า sell ก่อนนะครับที่โซนแนวต้านตรงนี้ลุ้นย่อได้นะครับถ้าย่อลงมาแล้วเดี๋ยวรอดูแนวรับอีกทีหนึ่งก็มองประมาณนี้แผนของทองคำน่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้คือคราวที่แล้วที่เราคุยกันเราได้ buy กันมาตั้งแต่ตรงเท่าไหร่เนี่ยนี่นะตรงเนี้ยราคาลงมาแตะพอดี2569ตอนนั้นเราตามน่าจะเป็นเคสของ wave 5หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ราคาก็ชนไปต่อไปประมาณ80เหรียญเลยนะครับก็ถือว่าพอจะได้อยู่นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดเดี๋ยวนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ